เรากำลังไปเสี่ยงตาย ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้แปลว่าพวกผมรอด
แต่ถ้าคนไม่เห็นคือพวกผมไม่รอดนะครับ
ตามนะครับ ครับทุกคนยาวแบนครับ
แม่ก็ถ้าอยาก
ยาวแบนครับทุกคน
วันนี้วันเดียววันที่ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย
ขนาดอะไรนี่อยู่
ข้างหน้าก็มีไฟไหม้
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราก็จะกำลังไป เดินทางไปเซ็นทรัลกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้จะไปไหนกันครับเนี่ย
ไปคาเฟ่แมวครับ
โอเคตามนั้น
เตรียมตัวออกเดินทางได้
เรากำลังไปเสี่ยงตาย ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้แปลว่าพวกผมรอด
แต่ถ้าคนไม่เห็นคือพวกผมไม่รอด
ตามนะครับ
คนจดจำไว้นะครับ
บ๊ายบายครับ
Should stick together. I know I said I'd never think I wasn't better alone. Can't change the weather, might not be forever, but it's forever. It's even better. And I don't know what I'm crying for. I don't think I could love you more. It might not be long, but maybe I'll love you till the day that I die.
ผมไม่เอา ครับทุกคน ไหนถึงแล้ว
โอ้ยเจอกันไฟช็อต
ที่ต้นมาเลย
ก็ถึงแล้วนะครับคาเฟ่แมว
ครับถึงแล้ว
เย้ถึงแล้วคาเฟ่แมว Oh my god
ทำมือสามคนดิ ทำไมทำสามคนอะ
ไม่สนใจ
ไม่มันต้องดูเหตุการณ์นะเว้ย มันไปแล้วไง เอาเฮียแกไปแล้วไง
ไอ้สองคนนั้นอ่ะ มึงเข้าไปจิกมันสักทีสองทีอ่ะแล้วมึงก็บินกลับมามันจับมึงไม่ได้เว้ยมึงลองดูไปนี่ก่อนอะไรอ่ะไปมึงเข้าไปจิกมันไอ้สองคนนั้นอ่ะ นั่นน่ะมันเปิดประตูหามึงอยู่อ่ะเห็นไหมมันมาแล้วน่ะนั่นน่ะ มึงหันเข้าไปข้างนอกดิ
ไปแล้วไปแล้วเล็งแล้วเล็งแล้ว อุ้ยสไปเดอร์แมนนี่ เฮ้ยน่ากลัวอยู่วะไปแล้วดักรอเลย โย ฮัลโหลเออ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
มันจะฆ่ากูไงก็ไม่รู้
ฮัลโหล
มันดูน่ากลัวเองวะ
I like to move it move it
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
เอาออกไปดิเดี๋ยวลอง มันอร่อยจริงๆแซ่บมึงอ่ะ
มันไม่ ไปไหนเลย
อร่อยกูเริ่มชินละ
มันหมักแซ่บจริงเลยมึงดูดิ มาละมาละมาละ เอาไอ้แม่งเป็นที่ แม่ง
レロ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 
ก็ไม่กับแมวเสร็จแล้วนะครับ
วันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับการไปคาเฟ่แมวสุดแสนรันทดบวก
ตอนแรกคุยกันว่าอะไรนะแรกบอกว่า
ไม่เกิน1 ชั่วโมง
ไม่เกินหรอกสรุปโดนไปชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมง
เลยเชื่อ ได้แผลด้วย
มึงไปเจอปีศาจนั่นน่ะปีศาจเกาะอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะปีศาจไหมน่ะ
แล้วทำไมคนนี้เขาถึงมาอยู่ข้างใน
ต้องเฝ้าลง ซื้อข้าวเกรียบ
ต่อไปเราก็จะไปไหนกันไปตลาดปลาปะ
ไปตลาดปลา
กินข้าวเกรียบ
เพื่อนต่อ
ข้าวเกรียบ
ต่อไป
เขาไม่ได้จ่าย
Meanwhile.
เฮียประมาณถ่ายไว้นะ3 2 1
I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something now, I'm stuck and trying to get up out of this hole. I tried to be strong, I tried to make it work, but I've been feeling too numb. Skies are bleeding on me, why'd you leave me lonely? Feeling Whitney Stony now, I'm stuck and wonder where I ever went wrong. How could I be strong? I'm fighting for your love.
I can't wait for you to come my way. I've been far away, but I'll keep running just to find a way to you till then.
I don't see light in your love anymore. There ain't no reason to pull on the floor. I don't like feelings and feeling like running for something and feeling so out of control. I know that the feelings are gone. I'm spending too much time alone. I hope when you pick up the phone.
เดี๋ยวกูอุ้มมึง แล้วก็โยนลงไปเลย
นี่ไง ทงคัตสึราเมง
ได้ครับ
แม่งเดินมาสักไกลเลย
มีแต่มีไม่ถึงนะครับ
โอ้นี่ระดับเสีย
ไม่มีหิมกันบัญชี
นี่นะคนมาซื้อของแต่แม่งไม่เตรียมตังค์ไม่เตรียมแบงค์ย่อยมา
เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวหลังจากจบทริปนี้เราจะไปไหนต่อนะบางแสนเราจะไปปั่นจักรยาน3คนขึ้นเขาสามมุก ไปสัมภาษณ์ลิง
เราไงทีเนี้ยเพราะไม่มีตังค์ทอน
ซื้อน้ำปะยิบไออีกแล้ว
นะครับ
เดี๋ยวไปหาแลกตังค์ก่อนแล้วกันครับไปหาแจกตังค์มา
ไม่มีตังค์ได้ก็ต้องหาตังค์แลกเองนะครับ
Feeling for your love, all worth it for the waiting. Give you what you need, take you where he wants. Can feel it when we're all alone. No, you
หาซื้อน้ำแลกตังค์อยู่เนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีตังค์ทอน เฮ้ยเนื้อย่าง
Just ring me when you wanna go.
Meanwhile.
มีตังค์ทอนไหมครับ
3 ล้านละ
ไม่มีอีกแล้ว
One eternity later.
นั่งได้เลยปะนั่งโต๊ะได้ไหม
เอา
มาดิมานั่งดิเฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
เอาเหรอ
เอออ๋อฟังใจหน่อยก็ได้ฟังใจก่อนอะไรนี่
แกงกะหรี่หมูทอดหนึ่ง
นะผมแกงกะหรี่ไก่ทอดอีกหนึ่ง
เอาอะไร
เอาแกงกะหรี่ไก่ทอดหนึ่งครับครับ
แอน
แล้วผมเปลี่ยนเป็นหมูทอดแทนครับ ครับ
Running just to find a way to you till then.
I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something now, stuck and trying to get up out of this.
おはよう皆さん。
こんにちは。
私は
車、営業、駅、でくれてでした。
あと、すごい。
เมื่อกี้เขาพูดว่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตลาดปลาบางแสนในวันนี้ ที่ที่จะไปกันต่อนั่นก็คือชายหาดบางแสนนะครับจะเป็นยังไงไปดูถามมันอีกที
เอาเลยไปกันต่อ
เด็กเลยอ่ะ แล้วเราโตกันแล้วเหรอ ไม่ทำไมยายต้นแตกอ่ะ ใช่เหรอ
ตามไปตามไป เอาละทุกคนยังไม่ทันไรเลยรถยางแบนแล้วล้อหลัง ยังไม่ทันทำอะไรเลย
แล้วใส่อ่ะ
หวังสิ่งใด ก็ได้แต่สิ้นหวัง สิ้นแรงพลัง ความหวังสูญสลาย สิ้นแม้ความรัก สิ้นเหมือนสิ้นศักดิ์ชาย ความฝันถูกทลาย
ไม่รู้ครับยางหลังมันไอ้นี่เหรอครับยางในแตกเหรอครับ
มันเปลี่ยนยางแล้วแบบเนี้ย
นานไหมครับ
นะ ก็ครึ่งชั่วโมง
ได้ครับ ครับทุกคนยางแบนครับ
แม่ก็ถ้าอยาก
ยางแบนครับทุกคน ในขณะที่กำลังจะไปบางแสนแต่ยางดันแบน เลยมาป่ายาง
จะเป็น
แต่ทีนี้ ได้คอนเทนต์เฉยงง
น้ำไหมครับ
What the hell? Oh my God, no way. Yeah.
มึงโดนนะเดี๋ยวมึงโดนนะยางน้ำไม่นะ
น้ำไม่
เฮ้ยรถจะถอยเดี๋ยวรถชน
มาเดี๋ยวกูประกาศนียบัตรให้ครับ
นี่ทั้งยางทั้งน้ำไม่ใช่อะไรนะ
น้ำไม่
ไฟไหม้ ไฟไหม้ยางแตก โอ
แอน้ตังจะหมด กลับไปโดนแม่ด่า
กูถ้าตังหมดละไอ้ล่ะ ต้องกลับบ้านไง ไปทางไหน
ตอนนี้เราก็ปะยางกันเสร็จแล้วพวกเราได้เวลาไปบางแสนกันต่อ วันนี้วันเดียววันที่ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย
ขนาดอะไรนี่อยู่
ข้างหน้าก็มีไฟไหม้
ไฟไหม้
รถเราก็ยางแบน
Let's go
ไปกันต่อ
ตามหา สัญญาณนำทาง ที่เห็นจากไกลว่า ตามหา สัญญาณนำทาง ช่วยฉันได้ไหม
เดินไหม
ตอนนี้เรามาถึงบางแสนแล้วครับ หลังจากที่ประสบพบเจอหลายๆอย่าง
ตอนนี้ผม
เมนหลักของเรา
เดินแล้วหาไปเลย
ไปเดิน
โอ้ยดูวิวข้างหลังดิ
กูเหนื่อยว่ะ กูมาทำไม ไม่นั่งหลังอ่ะ
เออเนี่ย อะไรไม่เอาเนี่ย เอ๊ะ อ่ะนั่งละ
ไปนึง
เกาะไอ้
ขวานะ อ่ะ
เอาผมไปไว้ตรง
อะไรนะ หนึ่งสองสามขวา ซ้ายขวา เย้เฮ้ยมาไวว่ะ เฮ้ยหรือเพราะว่าเราคุม balance น้ำหนักวะ
ใช่หรือเปล่า
หลังจากที่เราปั่นจักรยานสี่คนเมื่อกี้นะครับ เกือบประสบอุบัติเหตุ เราเลยแยกไปปั่นคนละคัน นี่ครับ คนละคัน
ไม่มาเลย นี่เบรกได้
เมา ตอนนี้ถึงทะเลแล้วครับ ก็ค่อนข้างที่จะสนุก ใช่ไหมครับคุณปุรชัย
ครับ
ว่ายน้ำโชว์ฮึม เฮ้ยเอาดีโอเคโอเคเดี๋ยว ให้จะสนุกเลยครับ
pongsaphakกับคุณ
มีความสุขดีครับ
สุรชัยยาสะบัดไอ้
วันนี้ค่อนข้างมีความเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ แต่วันนี้ค่อนข้างมีความสุขครับ ก็สำหรับโปรเจกต์บีก็ ให้ผมได้ออกมาเที่ยวเล่น ได้โดยเอ้ยแล้วมีเจอวิว แล้วได้ออกมาเที่ยวเล่นได้โดยแบบไม่ต้องกลัวนะครับแล้วค่อยเอาเป็นโปรเจกต์เอ้ยโปรเจกต์ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ชมจริงๆนะครับ หวังว่าจะได้คะแนนเต็ม
ถ้าเกิดไม่ได้คะแนนเต็ม
บ๊ายบายครับ โอ้ยแม่สาวน้อยเราเจอแม่คืนโอเรวะ
อุ้ยมันจุดมันหายเฮ้ยมันจุดอย่างนี้ด้วยนี่หว่า แรงนี่หว่า
คุณเดสกะ
ยายา
คุณเดสกะ
Yes.
ยา แอนไม่ออกเท่าไหร่หรอก เลือดไม่ออกเท่าไหร่เลย เท่าไหร่ไหนไหนไหน
นี่คืออุบัติเหตุครับหลังจากซิ่งจักรยานโหดเกิน
โน้ วันนี้มีอะไรอีกเนี่ยคนอื่นมีเหตุหมดแล้วกูเหลือกูคนเดียวเนี่ย
แม่หงาย ตำรวจเฮ้ย เอาเบอร์เคเดเบอร์ อะไรเฮ้ยเอา ลายเวทีเมื่อกี้ผ่านแล้วผ่านแล้ว อะไร
ให้กูทำอะไร
ลายเวทเอาว่าได้เก็ตป่ะ
ไม่เห็น
ว้า มิชิเตยุ มิชิเตยุอาราเตยุ
เจอกันครับ